ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม เบื้องต้น เสนอพุทธภาษิตบทว่า อนิกสาโว กาสาวัง โยวัฏถัง ปริทะเหสติ อเปโต ธรรมสัจเจนะ นะโส กาสาวะมระอติ โยจะ วันตกะสาวัสสะ สีเลสุ สุสมาอิโต อุเปโต ธรรมสัจเจนะ สะเว กาสาวะมระอติ แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ผู้ใด ยังมีกิเลสดุจน้ำฝาด คือมีกิเลสหนาเหนียวแน่น ปราศจากธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นไม่ควรห่มผ้ากาสาวะ ส่วนผู้ใดคลายกิเลสดังน้ำฝาดนั้นได้แล้ว มั่นคงในศีลทั้งหลาย ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะ ผู้นั้นควรห่มผ้ากาสาวะ ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และก็ความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ในรอบปีก็มาถึงอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ถือว่า เป็น วันสำคัญแรก ของปีนี้ ในทางพระพุทธศาสนาเราในวันสำคัญทางศาสนามีอยู่สี่วัน ถ้าวันเพ็ญเดือนสามก็วันมาฆบูชา วันของพระสงฆ์ แล้วก็วันเพ็ญเดือนหก วันวิสาขบูชา เรียกว่าวันของพระพุทธเจ้า แล้วก็วันเพ็ญเดือนแปด วันอาสาฬหบูชา เป็นวันพระธรรม แล้วก็วัน <coughs> อัฐมีบูชา เป็นวันที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่วันมาฆบูชา ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่เราจะ กำหนดจดจำ เพื่อนึกถึงคุณของพระสงฆ์ พระสงฆ์นี่เป็น องค์ประกอบ ในรัตนตรัยก็คือหนึ่งในสาม ที่มีความสำคัญ ถ้าหากว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ทรงสั่งสอนแสดงธรรมแล้ว ไม่มีพระสงฆ์ ศาสนาก็ไม่ยืนยงคงมาถึงเราทุกวันนี้ได้ เพราะฉะนั้นการมาน้อมระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ถือว่าเป็น เรื่องที่ชาวพุทธเราควรจะกระทำ นะเป็นประจำ ทุกๆปี <coughs> นะ วันมาฆบูชานี่ถือว่า โดยปกติแล้วจะอยู่ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมแต่ทุกคน นะ ถ้าเดือนไหนมีอธิกมาสหรือแปดสองวันนี่ ก็จะเลื่อนไปทำวันเป็นเดือนสามหลัง นะ เพราะว่า วันมาฆบูชานี้ มีมานานแล้ว สองพันกว่าปีแล้ว นี่พศนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหตุการณ์สำคัญกับพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในที่ประชุมสงฆ์ หรือเรียกว่ามหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ ที่วัดเวฬุวันหรือวัดสวนไผ่ พระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย และพระสงฆ์ ทุกรูป <coughs> หรือว่าทุกองค์ นี่มีข้อสังเกตให้ท่านผู้ฟังได้กำหนดจดจำว่า เราจะเรียกพระสมมุติสงฆ์นี่ว่าเป็นรูป แต่ถ้าเกิดว่าพระภิกษุสงฆ์นั้น สำเร็จบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วเราจะใช้คำเรียกว่าองค์ นะ แต่ในทางปฏิบัตินี้ ถ้าพระภิกษุที่ มีชีวิตเป็นๆ <laughs> คือ บิณฑบาตได้หรือทำกิจวัตรไรได้นี่ เราจะเรียกว่ารูปนี้ถูกแล้ว แต่ทีนี้เราไม่รู้กันว่า รูปไหนบรรลุแล้วเพราะว่ายุคนี้ไม่มีพระพุทธเจ้า ที่ทรงชี้ว่าอ๋อองค์นั้น เป็นอริยบุคคลองค์นั้นสำเร็จอรหันต์แล้ว อ่าฉะนั้น นี่เป็นประดับความรู้ว่า พระอรหันต์นี่เรียกเป็นองค์ก็ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป แต่ถ้าเรียกรูปก็ไม่ผิดเพราะมีชีวิตอยู่ในครั้งนั้นนะที่ยกตัวอย่างมา แล้วเหตุการณ์สำคัญสี่ประการที่เกิดขึ้นก็คือ พระภิกษุสงฆ์ที่มากันโดยไม่ได้นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้น เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือได้รับการอุปสมบท หรือว่าบวชจากพระพุทธเจ้าโดยตรง พระสงฆ์ ทั้งหมดนั้น ล้วนเป็น พระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก อภิญญาคือมี คุณธรรมพิเศษ เป็นต้นว่ามี ตาทิพย์หูทิพย์ รู้วาระจิตหรือว่าบางท่านก็ออกเหินเดินอากาศได้ แล้วก็ ทำ อาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ นะ แล้วก็ตรงกับวันเพ็ญเดือนสาม นะ ที่นี่เป็นข้อสังเกตเหมือนกันว่า อาจจะเป็นเพราะดวงจันทร์วันเพ็ญกันนะทำให้คนนี่เขา มาประชุมกัน ในครั้งนั้นนะ ทำให้คนก็มา ประชุมกันหรือว่าพระภิกษุ ในสมัยนั้นที่ท่านมาประชุมกันนี่ เพราะอาจจะเป็น วันเพ็ญเดือนสาม เดี๋ยวท่านฟังขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนี่ มีข้อความเข้ามาทาง Messenger อ๋อนางอุไรเทพเกลืออ๋อหรือว่าครูอุไรเทพเกลือ ทำบุญ อ๋อทำบุญ ลังกาศาลาการประเรียนหรือว่าศาลาอเนกประสงค์ จำนวนเงินห้าร้อยสิบบาท อ่าท่านผู้ฟัง บันทึกช่วยจำ ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคา ค่ะ อ๋อ กรุงไทยโอนเงินสำเร็จแล้ว <laughs> อ๋อนี่ครูอุไร เจริญพรนะถ้าฟังอยู่ หรือว่าญาติโยมที่ฟังอยู่ อ่าได้ได้กับพูดเรื่องนี้พอดีข้อความเข้ามาตอน กำลัง <coughs> ออกอากาศ กับประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเลย <laughs> ทุกคน ขอบคุณญาติโยม ที่ว่าได้รวมกันบริจาคมาบ้างแล้ว เบื้องมุงหลังคา ศาลา อเนกประสงค์คือศาลาตรงนี้ ถ้าท่านผู้ฟังเคยมาวัดบ้านสวนจะนึกออก มันมีศาลาการประเรียนสองชั้นอยู่ทางทิศเหนือ แล้วก็ศาลาหลังเขาที่ ทำเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าอุทยานการศึกษาในปัจจุบัน ถึงตรงกลางนี่แหละ ตรงกลางนี้ทางวัดกำลัง มุงหลังคา สร้างก็ สูงใหญ่พอสมควร เหตุที่ มุงหลังคาขึ้นมานี่เพราะว่า พระครูกันตยพรหรือปตานพรหม ท่านดำริว่าทุกๆปี ตรงนี้นี่จะใช้ งานมาก โดยเฉพาะงานใหญ่งานสำคัญ มีผู้คนมาร่วมงานจำนวนมากบางครั้ง หนังในศาลาการประเรียน <coughs> หลังใหญ่ไม่พอ คนก็เลยไปนั่งใน พิพิธภัณฑ์หรืออุทยานการศึกษาแต่ว่ามัน มันมันไกลตาไปคิด ทีนี้ถ้าว่าใจพื้นที่ตรงกลางก็ทุกปีต้องเช่าเต็นท์ใหญ่ สองหลังสามหลัง หรือว่าเต็นท์ใหญ่หลังเดียวก็ ใช้เงินหลายบาทเหมือนกันเป็นค่าใช้จ่ายทุกๆปี ท่านก็เลยตัดสินใจว่า น่าจะสร้าง เป็นหลังคาถาวรไปเลย นะ แต่ถือว่าท่านยังมีกำลังท่านก็ <laughs> ปีนี้นี่เดี๋ยวเดือนหน้าสิบมีนานี่ครบแปดสิบสี่แล้ว ท่านก็เลยควักอาตมาว่าช่วยประชาสัมพันธ์บอกบุญที่ ขอของขวัญวันเกิด <laughs> เบื้อง คนละแผ่นกัน แต่ญาติโยมท่านผู้ฟังบางคนพอทราบข่าวหรือเห็นจาก Facebook ของอาตมา ก็โอนตังมาเข้าบัญชี ชื่อพระครูกันตยาภรณ์ ก็เป็นพันก็มี นะอยู่ต่างจังหวัดก็มี นะเนี่ยเป็นตอนว่า คุณโยมบดินทร์ จันทร์ปรึกษานี่ อยู่นู่นท่านผู้ฟังจังหวัดฉะเชิงเทรา ห้าร้อยบาท โยมส้มจิต โยมอุไรดวงช่วย หนึ่งพัน บาท อาจารย์สุปกรณ์กรุการเกษตร หรือว่าท่านมหาดาว ท่านมหาดาวนี่ เคยอยู่ที่วัดบ้านสวนวัดภูเขาทอง แล้วก็ไปอยู่ที่ <coughs> กรุงเทพสมุทรสงคราม เรียนจบ ปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ตอนนี้เป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ แล้วก็บ้านท่านอยู่ปากคลอง นะก็ทำบุญมา หนึ่งพัน บาท นางนิสานาถบุญเพือกหรือว่าโยมประนอม บ้านป่าแก่สองร้อยบาท นางสาวณัชกมลชัยโยธา ห้าสิบเก้าบาท นางสาวเมธาวดีรัตราวีสามร้อยบาท พระองค์อาจอาสาโพ หรือว่าหลวงป๊อป <laughs> หลวงป๊อปนี่เคย ประสบอุบัติเหตุเมื่อ ตุลาคมปีที่แล้ว พลัดตกหลังคาเข้าห้อง ไอ ซี ยู พักรักษาตัวอยู่ ประมาณ เดือนกว่าๆท่านก่อน ตอนนี้ก็ เดินเดินคล่องสะดวกแล้ว กลับมาเป็นปกติแล้ว ท่านก็เลยทำบุญในส่วนนี้ด้วย เพื่อว่าจะไม่พลัดเป็นครั้งที่สอง <laughs> นะ ขยันมากช่วยงาน ตอนป่วยตอนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลอาตมาไปเยี่ยม แกร้องน้ำตาไหลเลย บอกว่าเนี่ยผมอยากให้เร็วๆอยากลบบัตรไปช่วยท่านมาไปช่วยพ่อท่านนะ ก็ตอนนี้ก็ช่วยงาน อย่างดีมีทำบุญมาสามร้อยบาท คุณนิชาพรพันธริศ วันก่อนทำบุญวันเกิด สองร้อยบาท ได้ ได้เบื้องสองเพนนะ <laughs> เอาสองว่าสี่เพนนะ คือเบื้องแต่ก่อน เบื้องมุงลังกานี่ญาติโยมก็ถามกันว่ากี่บาทนะเพนหนึ่ง อาตมาก็เลยบอกว่า เบื้องมุงลังกามันมีหลายเกรด คำว่าหลายเกรดก็คือ มันหลายยอด เป็นต้นว่า ตราตราม่วงมั่งตรา ลูกๆมั่ง ตราเพชรมั่งตราช้างบ้าง <laughs> หรือตราอะไรต่ออะไร ก็มีตั้งแต่สามสิบกว่าบาทจนถึงเก้าสิบกว่าบาท นะ ทีนี้พอท่านท่านบอกว่าทำแล้วใช้ของดีไปเลย ใช้ที่ดีที่สุดเลย ท่านฟัง แล้วก็ไม่ไกลไม่ไกลเนี่ย ไปซื้อร้านที่อยู่กวนนู้นแหละ เหตุที่ไปซื้อร้านที่อยู่กวนนู้นเพราะว่าท่านบอกว่า เชื่อได้เส้นได้ <laughs> คอยคืนให้ถ้าเกิดว่า บุญหรือว่าผู้บริจาคมาไม่เพียงพอก็ เส้นเชื่อไปก่อนคอยให้เวลาต่อทิ้นแล้ว แล้วก็คุณนำพ่อนารีรักษ์ เรือโยมเขี้ยวโพกผ้า นี่วันก่อนก็ วันเกิด <coughs> วันที่ยี่สิบไปผ่านมาทำบุญวันเกิด ทำบุญมาด้วยกระเบื้องมุงหลังคา นายแปลกนภานิวัฒกุลนภานิวัฒกุลนี่นำกุลนี่ก็บ้านส่วนก็มีหลายคน ทำบุญมาสองร้อยบาท คุณกุลวดีวารีเพชร นี่อยู่หน้าวัดภูเขาทองทำมาสามร้อยบาท คุณยายยิ้มนู่คงไม่ นี่ใส่บาตรอาตมาทุกเช้าเลยบ้านน้องกว่าป้า ทำบุญมาสองร้อยสิบบาท ทีนี้ลูกหลานอุทิศ คุณปอพร้อมคุณแม่จันดำช่วยหกร้อยบาท ลูกหลาน คุณปอเปียมนางขั้นพลิกเทพ หกร้อยสี่สิบบาท นายชานรงค์นางสาวออนุมาเด็กชายสกฤตพงษ์แก้วชู สองร้อยบาทอ่ะแต่ก็ยังมีอีกหลายคนหลายท่านเอาไว้เท่านี้ก่อน จะได้ เข้าสู่เนื้อหาสาระธรรมต่อ อ๋อเดี๋ยวก่อนที่จะเล่งธรรมะประชาสัมพันธ์นิดก่อนล่ะว่า วันนี้ที่วัดนี้จะมีการจัดกิจกรรมท่านผู้ฟัง คือตั้งแต่เช้าแล้ว ประมาณที่สิบกว่าๆนี่รวมกันสวดมนต์ กว้างปฐมเทศนาหนึ่งกัน ถวายสังฆทาน แล้วก็เวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชา แล้วหลังจากนั้นก็ถวายภัตตาหารเพล ญาติโยมก็รับประทานอาหารรวมกันนะ อ้าวทีนี้ ถึงในเด็กเดียววันมาฆบูชานี่กล่าวไปว่า ภิกษุ ที่พระพุทธเจ้าบวชให้ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์มาประชุมพร้อมกัน หงเซ่ ที่สำคัญ ทีนี้เราชาวไทยชาวพุทธควรทำอะไรดี วันสำคัญแบบนี้ก็เหมือนเดิมท่านกวาง ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ถนัดหรือว่าสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้น ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามที่เรา ทำมานานเนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นแหละ ในหลวงรัชกาลที่สี่ สืบต่อสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ยุคของเราคือรัชกาลที่สิบแล้ว นะ นี่โอกาสดีเหมือนกันนะเราจะได้แสดงพลัง ของชาวพุทธและรวมไปถึงแสดงพลังความจงรักภักดี ต่อบุรพามหากษัตริย์และเหมือนที่พูดเมื่อวันพระที่แล้ว ว่าพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นี่ ทรง เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา แล้วก็ทุกยุคทุกสมัยนี้เป็นพุทธมามกะ ทนุบำรุง อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเรื่อยมา เนี่ยเราจะเห็นได้จากประวัติศาสตร์ ที่ไม่มีใครจะไปลบเลือนหรือบิดเบือนได้ นี่คือศรัทธาที่มั่นคง เพราะว่าวันโอวาทปาติโมกข์นี่ถือว่า เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาก็ได้ท่านผู้ฟัง นะ ร่างกายของคนเรานี้ อวัยวะ ทุกๆอย่างมีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสมอง หัวใจ หรือว่าแขนขาทุกอย่างสำคัญหมดแหละ แต่เรามักจะให้ความสำคัญกับหัวใจ อะไรก็ตามที่เป็นหัวใจนี่เราจะให้ความสำคัญ เนื่องจากว่าเป็นศูนย์รวม หรือว่าเป็น พลังงานของชีวิต ที่ทำให้เรา คิดดีพูดดีทำดี เนี่ยคำสอนของวัน มาฆบูชาก็เน้นว่าไม่ทำความชั่วทั้งปวง <laughs> ชั่วทั้งปวงแสดงว่าชั่วมาก <laughs> คำว่าชั่วมากนี่คือความชั่วมีอยู่หลายอย่าง หรือบาปนั่นเอง บาปมีอยู่มากมายหลายประการ พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ละบาปก่อน เมื่อละบาปแล้วก็บำเพ็ญความดี ความดีก็มีมากมายหลายประการ พระองค์ใช้คำว่าถึงพร้อม คำว่าถึงพร้อมคือทำให้ให้สมบูรณ์และบริบูรณ์ จากนั้นทำจิตของตนให้ผ่องใส จิตผ่องใสใจเบิกบาน เนี่ยพุทธะ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นอกจากนี้ประเทศไทยเรานี่ให้ความสำคัญว่าวันมาฆบูชานี้ กำหนดไว้เลย ทางรัฐบาลกำหนดว่าเป็นวันกตัญญูแห่งชาติ กตัญญูตรงนี้คือเรากตัญญูต่อ พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรม หรือกตัญญูต่อสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ ไม่ทำลายไม่ ไม่เบียดเบียน ไม่พล่านทรัพยากรธรรมชาติ ยกตัวอย่างว่าเนี่ยวัดแรกในทางพระพุทธศาสนา เป็นวัดที่ร่มรื่นร่มเย็นโดยไม้ไผ่เป็นสวนไม้ไผ่ หรือว่าที่สถานีวิทยุร้อยเอ็ดเจน่าตั้งอยู่นั่นกว่า มีความร่มรื่นโดยไม้ไผ่ เรียกว่าร่มได้ ปัก นอได้ ได้ได้ทำกับข้าว <laughs> นอตรงนะไม่ทราบยังไหมตอนนี้ เนี่ย วัดแรกคือวัดเวฬุวันนะจดจำได้เลย ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว ปัจจุบันนี้วัดเวฬุวันก็มีอยู่หลายวัดที่ใช้ชื่อนี้ วัดสวนไผ่นั่นเอง ที่นี้วันนั้นนี่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ธ <coughs> รรมบทหนึ่ง ที่ชื่อว่าเวทนาปริกาสูตร แสดงกับใคร แสดงกับทีฆนกะปริพาชก นะ คือท่านนี้เป็นญาติของพระสารีบุตร พระองค์นี้แสดงกับ ทีฆนกะก็จริง ซึ่งเป็นลุงของพระสารีบุตร แต่ว่า พระสารีบุตรนี่นั่งควังอยู่ข้างล่างนี่ ได้ยินธรรมะที่พระพุทธเจ้าแสดง สำเร็จธรรม เนี่ยสำเร็จธรรม คือ เวทนาปริกาสูตรนี้พระพุทธเจ้าได้กล่าวถึงเรื่องของว่า เนี่ยลุงของพระสารีบุตรคนนี้เป็นคนที่ว่ามีความคิดว่า ตนเองนี่ ทำไรตกเม็ด <laughs> คนอื่นทำไรผิดเม็ด เพราะฉะนั้นตนเองนี่เชื่อความคิดความเห็นของตนเอง นะประมาณนั้นนะแต่ว่า พระเจ้าบอกว่าคนที่มีความคิดความเห็นประนั้นก็ถือว่าคิดผิดเหมือนกันนะ เพราะว่าบางที่เราไม่ใช่ว่า เข้าใจทุกอย่างในโลกนี้ นะ พระเจ้าจึงบอกว่า ทุกอย่างนี้ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย นะอย่างเช่นว่า อิทัปปัจจตา เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เมื่อปัจจัยปรุงแต่งขึ้นจึงเกิด สังขารเกิดขึ้นมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อนิจจังทุกขังอนัตตา คนเราต้องเวียนว่ายตายเกิด ไปตามบุญและบาป เนี่ย พระสารีบุตรได้หลายครั้ง ก็เลยเข้าใจ นะ แล้วทรงแสดงอีกเรื่องเรื่องความเชื่อความเห็นทิฏฐิ ว่าเวลาคุยเรื่องทิฏฐิอย่าเที่ยงหรืออย่าทะเลาะวิวาทกัน นะ อัคคิเวสนะก็กายนี้มีรูป เป็นที่ประชุมมหาภูตทั้งสี่ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เจริญด้วยข้าวสุกและขนมสด ต้องอบต้องอาบต้องขัดต้องสีอยู่เป็นนิจ เนี่ยของร่างกายเรานี่ นอกจากหาอาหารในรับประทานให้กินแล้วต้องอาบต้องขับต้องถ่ายอยู่ตลอดเวลา เนี่ยกายนี้จึงไม่เที่ยงแท้ มีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดา คือก็มีความเสื่อมนะนี่ไม่เที่ยง เป็นรังของโรค พระพุทธเจ้าบอกเป็นดังวัวฝี เมื่อยุคก่อนสมัยก่อนนี่ฝีฝีบาดฝีโรคฝีดาษระบาดมากท่านกว้างนึกออกใช่ไหม ไม่ต้องฝีฝีดาษก็ได้ฝีธรรมดาที่เป็น เคยไปได้ฉีดวัคซีนนี่ยังเป็นอยู่เลยบางที เนี่ยมันบวมมันเป่งมันแดงมันเป็นน่อง เนี่ย ร่างกายนี่เป็นดังวัวฝี มันมีโรคอยู่ภายใน เจ็บปวดทรมาน ได้รับความลำบาก เป็นทุกข์ แล้วก็ทรุดโทรม ชรา เป็นของว่างเปล่าคำว่าเป็นของว่างเปล่าคือ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง อันนี้เราลอง เทียบเคียงว่าเอารูปใต้ตอนที่เราถ่ายตอนเด็กๆแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆยิ่งปัจจุบันนี่ยิ่งง่ายทั้งฟัง พอเราเราถ่ายแล้วเราก็โพสต์ในเฟซในไลน์ใน ใน TikTok อะไรก็ตามใช่ไหม ถ้าเคยเล่นโซเชียลมาหลายปีนี่จะพบว่าเมื่อย้อนกลับไปเล่ในสมัยก่อนๆนี่ บางทีก็อ้วนบางทีก็ผอม คนที่ดูแลสุขภาพดีก็เปลี่ยนแปลงช้าแต่ว่า คนที่ว่าไม่ค่อยใส่ใจสุขภาพหรือว่าเหตุปัจจัยทำให้เกิดเจ็บป่วย ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของสังขาร นี่อาตมาเคยย้อนไม่ใช่เคยย้อนแล้วมันขึ้นมาเองใน Facebook นะ คราวครั้งหนึ่งที่จัดรายการกับดีเจ พันล้าน เรือโยมจริพลสุขแก้ว เนี่ยหลังจัดที่องค์ทรงที่ท่านี่นั่นก็ โอ้สมัยนั้น ตัวป้อม <laughs> สมัยนี้มีเนื้อมีหนังขึ้นมามั้ง แล้วก็ โองอัดก็ซี่สีสีแต่ปัจจุบันนี้องอัดก็ตาซี่ไม่ทำปรับปรุงสวยงาม ไม่ก็เปลี่ยนไม่แล้ว นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ เพราะเอามาเทียบเคียง ร่างกายเหมือนกันที่บอกว่า ถ้าเราย้อนแลรูปตั้งแต่เด็ก ถึงย้อนแลปัจจุบันนี้ เช่นความเปลี่ยนแปลงของมันไม่เที่ยงมันมีความ หมุนเวียนอยู่เรื่อย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าให้ละความเยื่อใยในกายนี้ อย่าเป็นไปในอำนาจของกาย เนี่ยเพราะเรานี่ มีความยินดียินร้ายเพราะว่าเวทนาสามอย่าง สุขเวทนา อย่างเช่นว่าได้รับประทานอาหารร่อยๆได้ไรที่ชอบ สบายร่างกายเกิดความสุขพอใจ ทุกขเวทนา ตรงกันข้ามกับความสุข รู้สึกทุกข์แล้วไม่ชอบ ทีนี้อารมณ์บางอย่างเดี๋ยวว่าอทุกขมสุขเวทนา ข้อนี้อาจจะเข้าใจยากสักนิดแต่มันก็มีอยู่ คือบอกว่าทุกข์ก็ไม่เชิงบอกว่าสุขก็ไม่ฉายบอกไม่ทุกข์แต่มันก็มีอยู่ นี่แหละท่านผู้ฟัง พระเจ้าก็เลยตรัสว่าอคิเวสนะ สมัยใดได้เสวยสุขเวทนา ในสมัยนั้นไม่ได้เสวยทุกขเวทนา ไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา ได้เสวยแต่สุขเวทนาเท่านั้น ในสมัยใดได้เสวยทุกขเวทนา ในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนา ไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา ได้เสวยแต่ทุกขเวทนาเท่านั้น ในสมัยใดได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา ในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนา ไม่ได้เสวยทุกขเวทนา ได้เสวยแต่อทุกขมสุขเวทนาเท่านั้น อคิเวสนะ สุขเวทนาไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ จึงเป็นสังขาร จะมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา แม้ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยง ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อทุกขมสุขเวทนาก็ไม่เที่ยง ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น มีความเสื่อมไปสิ้นไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา อายตนะภายนอกกระทบกันตาเห็นรูป หูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส นี่คือเหตุปัจจัย พอประจบกันเข้าเรียกว่าผัสสะ อาศัยผัสสะจึงมีสัญญาคือความจำจำได้หมายรู้ แล้วก็เกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา สังขารย่อมดำเนินย่อมดำเนินไปภายใต้ธรรมนิยาม หรือกฎของไตรลักษณ์อย่างนี้ ไม่อาจหลีกเลี่ยงหรือเปลี่ยนแปลงได้เลย อคิเวสนะ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมหน่าย ทั้งในสุขเวทนาในทุกขเวทนาทั้งในอทุกขมสุขเวทนา เมื่อเหนื่อยหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำสำเร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกแล้ว อัคคิเวสนะ ภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้ ย่อมไม่วิวาทแก่งแย่งกับใครๆโวหารใดที่ชาวโลกพูดกันก็พูดไปตามโวหารนั้นแต่ไม่ยึดมั่นด้วยทิฏฐิ นี่แหละท่าน พระพุทธเจ้าตรัสได้ อธิบายได้ได้ดีมากนะ ความจริงธรรมะนี่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วนี่ แต่เราเมื่อไม่ได้ฟังเราก็ไม่รู้ เนี่ย เหมือนกับว่าที่บอกว่าพระพุทธเจ้านี่ การแสดงธรรมมัน จุดประทีปในที่มืดคือเปิดเปิดไฟที่เปิดให้ว่าง บอกทางกับคนหลงทาง หรือว่า เปิดกล้องที่มันคว่ำอยู่ให้ง่ายให้เห็น ชี้ให้เห็น ชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนิพพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย นี่แหละ แต่พระสารีบุตรท่านมีปัญญาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ เมื่อได้กว้างบันนี้ก็เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม จิตนี่ปราศจากมลทินหรือกิเลส แล้วก็เข้าใจทั้งหมดบรรลุธรรม นี่ ส่วน ทีฆนขปริพาชกนี่ เมื่อได้คว้างแล้วก็ กลายเป็นผู้ที่ว่ามีศรัทธา ในคำสอนของพระพุทธเจ้าขึ้นมา ที่บอกว่า พระพุทธองค์เปรียบเหมือนบุคคลที่ ง่ายของที่คว่ำอยู่ บอกทางกับคนหลงทางจุดประทีปในที่มืด คนที่มีตาเห็นรูป คือได้เห็นรูปเพราะพระเจ้า บอกให้เห็นนั่นเอง แล้วเข้าใจว่า นิพพานนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะทำ ควรจะ มี ควรจะ ได้ไปถึงในชาตินี้ นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา นี่แหละ เราถือว่าเป็นหัวใจของ พระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงท่านฟัง เอาแล้ววันนี้นี่ถือว่าเป็นวันสำคัญที่เรา มาน้อมระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ฟังถ้านึกได้ก็ อย่าลืม บูชาคุณของพระสงฆ์ซึ่งเปรียบเสมือนดอกไม้ ที่มีหลากหลายพันชนิดมาประดับไว้ที่เจกันที่ตัวมุบูชา นั่นเป็นเครื่องเปรียบ แต่พระอริยสงฆ์ในชีวิตจริง เมื่อเราเคารพบูชาอานิสงส์จะบังเกิดกับเรา คิดหวังสิ่งไหนที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมท่านเป็น สุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนญายะปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควร จึงควรแก่การบูชาควรแก่การทำบุญ น้อมเข้ามาในตน แล้วก็ เรา จะได้บุญส่วนกุศลในตรงนี้ด้วยเอาละเวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ก็อนุโมทนากับการติดตามรับฟังทุกท่านทุกท่าน ขอให้ท่านนี้มีอายุ มั่นขวัญยืน ครอบครัวอบอุ่นแข็งแรง คิดดีพูดดีทำดี คบคนดี ไปมาสู่สถานที่ดีมีความสุขทุกที่ภาราตรีการ พบกันใหม่ครั้งวันพระหน้าเดือนหน้าเจริญพร
พระองค์ทรงค้นพบ การเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะไหว้พระ